สวัสดีครับวันนี้มาส่งแพะอยู่ที่ บ้านท่ามะไฟหวานนะครับ นี่จะส่งพ่อพันธุ์ ไอ้ไข่แดง เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาให้พ่อสอนทางไหนแบบว่าจับเบิ้งอีได้ ที่ได้หูจักกัน นี่นะครับพ่อพันธุ์ไข่แดงย้ายมาอยู่นี่แล้ว แล้วก็ชุดแม่พันธุ์นะครับ10 ตัว
เป็นสีท้ายครับเดี๋ยวตายดีละ สีข้ามตอนนี้จะไม่มาแข็งกระแทกหัวได้แข็งอะไร
10 ตัวนะครับ โอ้บรรยากาศพี่บ้านพี่เขาน่าอยู่มากยุงถึงป่ะ
อีเมียเถิงครับ
ไปฉีดตัวตรงถึงนะครับ
ประตูนี้จะมันจะเทท่านเฮ็ดนะ
บัว บ่เฮ็ดบ่ได้สิ
ได้จะว่าเฮ็ดไปก็ดีฮะเขาจะจับมันอย่างนั้นเนี่ยฉีดยาฉีดอย่างให้ใจก็ดี ครับจับเนี่ยมันเรียนรู้แม่ง
นี่นะครับ โอ้นี่บรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่
ขอทุกคนไว้แต่ลูกเขาไปได้บ่ละบาด
นี่
เดี๋ยวมันก็ตั้งเองครับ
เดี๋ยวทั้งหมดมันทั้งหมด18 ตัวนะครับ18 ตัว
ผมก็มีหัวผมก็ขายไปแล้วผมก็ติดหัวกัน
บรรยากาศดีมากเลยนะไข่แดงมาอยู่นี่แล้วโคตรเสียดายเลย
หัวเขาตัวเป๊ะเป๊ะเป๊ะไว้ให้มันตื้นแล้วก็จิ้มยาจิ้มเข็มไว้แล้วก็ค่อยไล่ยา
เดี๋ยวนี้จะให้พ่อสอนฉีดยาให้นะครับ
แล้วว่าจะเห็นเข็มมันก็เอ็นจากลูกคงเข่งหรอกนะก็ได้
เฮ้ยเพราะว่าเพิ่นว่ามัน นั่นท่าน ผมเฮ็ดเห็นยากเทียหัวก็ได้
ตัวเหมือนกับใครอยู่
มันบ่เหมือนแล้วเพิ่นว่าแค่ท่านไปอยู่ผมก็ ล่อๆมันผมก็ตัวเป๊ะๆก็แล้วที่ล่ะ
นี่ให้พ่อสอนฉีดยาให้อยู่
หัวนมเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยหูจักครับ
ทายให้ลูกสาวพ่อเบิ้งดิ
กินยาเปลี่ยนให้ย้อนบ่เนาะบัดนี้ย้อนยาขึ้นมา
ไปตันนั้นไปตันประตูด้วยเจ้า ตันประตูก็ยันออกมาแล้วผมเข้าไปนี่ ตันประตูตันประตู
พ่อเลยพ่อ
จับตัวนี้
เราข้างนอกกันละ
เจ้าไม่ได้เนี่ยทั้งเชิงนี่เป็นเชิงศาสตร์ข้างใต้เสียเนี่ยเจ้าจิ้มบริเวณเนี่ย สามเหลี่ยมบริเวณเนี่ย เจ้าจิ้มเข้าไปเลย
นี่ก็สอนด้วยนะครับมาถึงก็สอนเลย
นี่
นี่เป็นยาบำรุง
โอ้หนังมัน
คาตุซาน
แค่นี้
ฉีดเข้าไป
จบ ฉีดสองข้างทางไหนก็ได้
อันนี้ ยายังก่อน
ยาบำรุง
อันนี้ คาตุ
จากคอ
คาโตซาน
ซานครับ
มาหอดกระดูกมันเดี๋ยวครับจากคอลงมาหอดกระดูกเนาะ
ครับผมนี่แหละ
นี่เป็นชุดลูกนะครับที่เอามาให้ด้วย
โอ้ยเนี่ย 3 เดือน
นั่นแหละคืองัวแหละแต่ว่ามันตัวน้อยกว่างัว
นี่ลูกน่ารักมากเลย
ยาบำรุงมัน
ดูลูกน่ารักมากเลย
ดีเดี๋ยวมันบ่เจ็บเนาะแต่ง้อ
เข็มเบอร์นี้ว่าเจ็บถ้าเราคนอ่ะห้องเอาเข็มเอางัวไปฉีดเราคนเอาเข็มงัวเบอร์ที่แปดไปฉีด
อ้ากอยู่
โอ้ยตายพอดีแพ้ว่าแต่คนว่าแต่แพ้คนกับย่านเข็มเบอร์ใหญ่ครับเบอร์ที่แปด
หัวผมเนี่ยโอ้ยเขาตบซื่อๆกับขี้แตกเดี๋ยวน่ะ
บ่ลางคนงัวกันถ้าเบอร์ที่แปดน่ะตัวเป๊ะๆเอาเหล็กตีให้มันให้รู้สึกว่ามันเจ็บ
นี่สอนการเลี้ยง
เหน็บ
ยังว่าเขาตีซื่อๆตีซื่อตัวหนึ่งอยู่หันตีซื่อสิล่ม
มันไม่รู้เลี้ยงดอกงัวนะเขาหนีไป
มือควันน่ะ
เขา
ย่านหลายน่ะ
นี่ก็เป็นแม่ลูกนะครับ
ขี้แตกจ้ากรถ
ฉีดจากย่างครับเนี่ย
เขาว่าท่านได้ใส่เข็มด้วยนี่
ถ้าเป็นไข่เพราะว่า
สัมภาษณ์นะพ่อสัมภาษณ์นะนี่อยู่บ้านใดนี่
อยู่บ้านไส้ทอง
บ้านไสทอง
เป็นงัวเป็น
อยู่ อำเภออย่างว่าอำเภอแก้งข้อบ่
ร้านค้าว่าใส่คู่กันบ่หาย
ถึกใจว่าพ่อแพ้
ต้องใส่คู่กัน ฉีดเข้ามองเดียวกันจ้ะ
ก็ถือใจอยุ่นละ
ครับ ฉีดคุ้นยาง
เออ เหนียวมาส่ง
ละเข็มเนี่ย
มาสองคันเลยได้ดิ
เลี้ยงผสมกันเอาฉีดยางละเข็มเนี่ย
อีกคันหนึ่งเป็นลูกนะครับ
ถามเลยว่า
เอาใส่ลูกมา
นี่พวกที่สอนนักศึกษาได้บอกผมหมอ ผมไปเรียนมาแล้วถ้าตัวเดียวโอเคก็ว่าแค่แก้ไขคือตัวนี้แล้วมันพวกหมอฉีดบริษัทฉีดเขาคือตัวนี้ฉีด
เอามาส่งเรียบร้อยนะครับ
เขา
แค่ไข่ตัวเดียวมันค่อยอยู่คือว่าน่ะผม
ตัว บอยู่
มาซื้อหัวก็บ่อยู่
บ่เขาเห็นแบบนี้ประยุกต์แบบนี้
พาไปดูบรรยากาศด้านล่าง
สองบวก
สองบวกบูตาซิลกับออกซี่ตัวนี้ อยู่ ถ้าพวกเป็นไข่หลังแข็งไข่คาแกงเจ็ดวัดไข่3 มื้อ
นี่พี่เขาเสียสละต้นมะม่วงเลย
7 มื้อเขา ผมร้องแพ้ผมตายไปหลายตัวแล้ว
นี่ไข่แดงเสียดายมาก
เอายาคนกรอบผมมาเซา
บอพ่อบอเขา
ไข่แดงย้ายบ้านแล้ว
ผมฉีดไม่ได้ผมเคยกรอกเคยอย่างแล้ว
ว่าน้อยผมไข่เมื่อวานนี่เอายาคนกรอบสองสามเที่ยซื้อหมอกความอยู่เด้เมื่อน้อยๆอ่ะ
มันลดปริมาณลงแค่ลดปริมาณยาลงแค่1 ซีซีต่อน้ำหนัก10 กิโลจำไว้ด้วย อันนี้ฉลากผมก็บอกดู จำไว้เลยเพราะว่าแพ้บางวันมันหัวนี่เปียงย้อนหลายเขาใส่สลิงไงยาเปียงแค่นี้ยาประหยัดเนี่ยวางตัวน้อยน้ำหนักหน่อย
เป็นคนนี่แหละว่าดิ
นี่เอามาส่งทั้งหมดแล้วนะครับ
แต่ที่นี่นะ ครับแล้วเขาก็พอฉีดแล้วเขาก็เอาถุงไปผสมน้ำอุ้นล่าง
ขอบคุณที่ไว้ใจศุภกิจฟาร์มนะครับผม
ก็ลูกยางคือแล้วผมยกกล้องเข็มอันนี้ระบาท2 บาทนึงเขาซื้อยกกล้องอัน
โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเป็นวิวภูเขา
ลูกเข็มนี่คือ 60 ตังค์ เข็มในกล้องนึงหก
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ 21ผมก็ยางจะไปนี้
โอเค น
เบอร์27เจ้าจำไว้แล้วเบอร์27
ี่สวยๆทั้งนั้นนะครับ
เนี่ยเบอร์ 27
เอามาส่ง
เข็มดูดยาเบอร์อะไรครับ
เบอร์18ยาเป็นเข็มอีกว่าเบอร์เข็มยาเบอร์ 18
ไหนหัว